โอ้ดับจริงๆครับผมเชื่อแล้ว เนี่ยขับมาดับเลย ต้องไม่ช่วยเขียน กูว่าจะมาดูอาการเนี่ยเรียบร้อยเลยกูชิบหาย ขาไม่ติดเลยเนี่ยขับดับ
ไม่ว่ารถคุณจะบรรลัยแค่ไหน เราพร้อมที่จะทำให้มันบรรเจิด เพราะเราคือBunRaiYon
ครับผมก็สวัสดีครับแฟนเพจBunRaiYonทุกท่านครับวันนี้พามาดู BENZ W212 นะครับ BLUETEC HYBRID นะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะ กับอาการอะไรเดี๋ยวมาดูเนี่ยอาการนะครับลูกค้าบอกว่าเนี่ยถ้าเป็นโหมด E เนี่ยโหมด E ตัวสีเขียวเนี่ย เวลาขับไปแล้ว ไฟรูปเฟืองเขาจะโชว์ขึ้นมาแล้วเครื่องยนต์ก็จะดับไปเลย นะอาการนี้นะมาเดี๋ยวผมลองขับให้ดูว่ามันดับยังไง นะ ถ้าแบตไฮบริดยังเปอร์เซ็นต์เยอะอยู่เขาจะไม่ดับนะ แต่ถ้าวิ่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เนี่ย ถ้าวิ่งเป็นไฮบริดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย นะ เนี่ย ถ้าวิ่งเป็นไฮบริดไป เดี๋ยวลองวิ่งเป็นไฮบริดไป ดูนะตอนนี้ 60% นะแบตไฮบริดนะ ถ้าวิ่ง ปกติถ้าแบตหมดมันจะต้องตัดกลับมาเป็นเครื่องยนต์นะครับตอนนี้เป็นไฮบริดอยู่นะเนี่ยรอบเครื่องไม่ขึ้นนะ ตอนนี้แบตอยู่57ละ 57% นะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะดับตอนไหน ก่อนที่จะทำก็ต้องเจออาการก่อนนะครับเพื่อความ ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวอาการไม่ตรงกันก็ไม่ได้นะครับต้องให้ตรงกับลูกค้าที่ลูกค้ามาด้วย นะครับ นี่ตอนนี้ เหลือ 51% ครับแบตไฮบริด วิ่งมาหน่อยนึง นะ ถ้าการวิ่งดับ ขับอยู่ดับเนี่ยอันตรายนะครับเพราะว่าถ้ารถจอดตูดมาอย่างเงี้ย เราไปดับกลางถนนอย่างเงี้ยโอ้โหชนท้ายได้เลยนะอันตรายตอนนี้เหลือ48นะครับ48 47แบตเหลือ น้อยลงเรื่อยๆ46เพราะว่าตอนนี้วิ่งไฮบริดอยู่นะครับ นี่เหลือ 37% นะครับ เดี๋ยวผมให้รถเขาแซงไปก่อนครับผมไม่กล้าเดี๋ยวมันดับ เดี๋ยวเบรกให้รถเขาแซงไปก่อน อันนี้เหลือ 36% แบตไฮบริดนะ 35อย่ามาดับตรงเนินนะ 35% 34แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆเปอร์เซ็นต์แบตไฮบริดถ้าเป็น ready สีเขียวเนี่ยคือไฮบริดยังทำงานอยู่ ถ้าเป็นสีเหลืองก็คือยังไม่พร้อมทำงานนะครับต้องวิ่งชาร์จ เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยเร่งไม่ไปเลยครับเนี่ย กดคันเร่งไม่ไปเลยเนี่ย นี่แหละอาการนี้แหละนี่คือเกียร์หนึ่งนะกดคันเร่งยับเลยเนี่ยไม่ไปเลย ก็คือ มันไม่ไปต่อเป็นเครื่องยนต์ให้ครับ ก็คือวิธีก็คือต้อง สตาร์ทไม่ได้ด้วยครับ ก็คือลูกค้าเข้ามาเขาต้องกดโหมด S นะครับโหมด S ก็คือเป็นสตาร์ทเครื่องยนต์เลย นะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นโหมด S ก่อน นะครับ โอ้ดับจริงๆครับผมเชื่อแล้ว เนี่ยขับมาดับเลย ต้องไม่ช่วยเขียน กูว่าจะมาดูอาการเนี่ยเรียบร้อยเลยกูชิบหาย ขาไม่ติดเลยเนี่ยขับดับ มอเตอร์สตาร์ทน่าจะไปแล้วมั้งเนี่ยกูว่าเนี่ย
ดูอาการ
คิดว่ามันเขาบอกกด S แล้วมันได้ไง
อ่า
ตอนนี้มันไม่ได้ไงกด S แล้วสตาร์ทเนี่ย ต้องรอให้มันเย็นอ่ะกูว่า
อืม
เรียบร้อย ให้น้องมาเขียน <laughs> ให้น้องมาช่วยเขียนครับ เหงื่อแตกเลยร้อนก็ร้อน โอ้ตายตาย เนี่ยหลบ ดูเหงื่อซกเลยเนี่ย มันขับมาแค่นี้เองนะหน่อยเดียวเอง เป็นละ โอ้ยร้อน ของจริงเลยนะไม่ได้แอคด้วย <laughs> ไม่ได้เซ็ตด้วยดับจริงๆ เดี๋ยวรอกัน ไม่ได้เอามาเอาเทลลบดูวะ เป็นที่มอเตอร์สตาร์ทเพราะแบตไฮบริดมันหมดอะ แบตไฮบริดหมดปุ๊บมันดับเลย หลบกันร้อน
เฮ้ยเขาไม่ได้
ก็แบตไฮบริด เปอร์เซ็นต์หมดดับ
ยังเหรอพี่
ไม่ต่อเป็นเครื่องยนต์ให้ แปลกไว้
ล็อกรถได้ไหม
ได้ เนี่ยมันสตาร์ทไม่ติดเลยครับตัวนี้ บิด ไม่ติดเลย แบตมันเหลือ 28% แบตไฮบริด ทำไงเอากลับอู่ยังไง โอ้ร้อนก็ร้อนนะครับสรุปสไลด์มา เรียกสไลด์มาเอานะครับคันนี้นะครับสตาร์ทไม่ติด มอเตอร์สตาร์ทน่าจะไปครับ ก็ต้องไปแจ้งมอเตอร์สตาร์ทครับอาการเนี้ย มันมีไฟรูปเฟืองโชว์นะครับที่ลูกค้าบอกมาแล้วมันก็ ไม่ต่อเป็นเครื่องยนต์ให้ นะก็เดี๋ยวเราแจ้งลูกค้าว่าต้องเปลี่ยนมอเตอร์สตาร์ทครับ เมื่อวานเราเข้ามาทำมืดเลย นะโอเคเดี๋ยวไปแจ้งลูกค้าก่อน BlueTEC Hybrid นะครับ ลูกค้าอนุมัติมาเป็น มอเตอร์สตาร์ทนะครับของใหม่แท้นะครับเบิกศูนย์นะตัวนี้ ก็ราคาก็แพงเอาเรื่องอยู่ นะครับ นี่มอเตอร์สตาร์ทหน้าตาประมาณนี้ สตาร์ทเครื่องยนต์ทั้งเครื่องก็คือตัวนี้เลยนะครับ ทีเนี้ยไอตัวเนี้ยน่าจะ น็อกไปแล้วนะครับก็คือ ไม่มีแรงสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับคือมันทำให้ดับบางคันก็จะมีอาการไฟเฟืองโชว์ขึ้นมานะครับไม่ต่อเป็นเครื่องยนต์ให้เวลาขับไฮบริดไป พอไฮบริดหมดปุ๊บ ไฟเฟืองจะเด้งโชว์ขึ้นมาสีเหลืองๆสองอัน อ่ะแล้วแต่อาการนะครับแต่ละคันอาการต่างกันออกไป นะครับแล้วก็ดับไปเลยบางคันคือขับอยู่ดับไปเลย นะครับบางคันคือสตาร์ทไม่ติดเลยอย่างเช่นคันนี้ก็สตาร์ทไม่ติดนะ ก็คือเงียบเลยนะครับคือเครื่องไม่หมุนนะครับ อันนี้ก็ขนาดจี้ตรงยังไม่ติดยังไม่หมุนนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้พี่ฤทธิ์กำลังรื้อเอามอเตอร์สตาร์ทออกมานะครับ รื้อยากไหมพี่รุ่นเนี้ย เอาเรื่องเลย ต้องถอดท่อเสียเนี่ยดูดิมันอยู่ข้างในอะอยู่ลึกเลยเนี่ยยังมองไม่เห็นมอเตอร์สตาร์ทเลยนะต้องเอาท่อเสียออกพวกเนี้ยถอดเยอะ เครื่อง651นะครับ ก็เดี๋ยวรอให้พี่ฤทธิ์เขารื้อก่อนเดี๋ยวมาต่อกัน นี่ครับมอเตอร์สตาร์ทก็อยู่ลึกเลยครับเนี่ยถอดท่อเสียนะครับถึงจะเห็นเนี่ยอยู่ใต้เนี่ย นี่จะเข้ากับไฟวีนตัวนี้เฟืองจะมาหมุนตัวนี้ นะครับเพื่อสตาร์ทเครื่อง เนี่ยครับของเก่าโอ้โหดูเศษเหล็กระยิบระยับเลยครับ เนี่ยดู เศษเหล็กเศษแปรงถ่านนะครับอันนี้ของใหม่ใหม่แท้ด้วยนะคันนี้นะ นี่ ถอดออกมาหน่อย เดี๋ยวผมเอาไปจี้ตรงให้ดูครับว่าหมุนไหมนะ จี้แบตเลยตรงๆเลย กับลูกใหม่ นี่ไงเดี๋ยวมา test ให้ดู นี่ไม่ต้องผ่านสวิตช์กุญแจเลยนะ แบตแรงๆเนี่ยดู ไม่หมุนเลยนะน็อก แล้วก็ต้นทีหนึ่ง ต้นทีหนึ่งเดี๋ยวว่าหมุนไหม ไม่หมุน ขนาดไม่ผ่านเครื่องไม่ผ่านอะไรก็ยังไม่หมุนอยู่ ก็เดี๋ยวลองลูกใหม่นะ นี่ลองให้ดูกันแบบจ่าๆเลย ก็คือถ้าไม่หมุนอย่างนี้นะ สตาร์ทเครื่องโอ้โหดูดิดูขี้ แรงถ่านหลุดออกมาเนี่ยดู ถ้าไม่หมุนอย่างเงี้ยมันสตาร์ทไม่ไหวแน่นอนครับเพราะเครื่องยนต์โอ้โห ใช้แรงเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองลูกใหม่นะ นี่ต้องหมุนอย่างนี้ครับถึงจะ สตาร์ทเครื่องได้เนี่ยต้องหมุนแรงๆอย่างนี้ จับหน่อย จับตรงสีดำอ่ะ นี่ต้องหมุนเตะอย่างนี้ นี่ครับ อันนี้ของใหม่นะ โอเคชัดเจนลูกนี้น็อก ก็เดี๋ยวเอาลูกนี้ไปใส่ครับเรามาดูว่าเครื่องยนต์ติดได้ไหมนะครับ ตัดต่อไฮบริดได้ไหมโอเค เนี่ยครับตอนนี้ประกอบใส่ท่อเรียบร้อย ใกล้จะได้ลุ้นแล้วครับว่าติดไหมนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมกันเนี่ย แต่มันค่อนข้างชัวร์ครับเพราะผมจี้ตัวเก่าดูแล้วมันไม่หมุนเลยนะของเก่านะ ตัวนี้นะ จี้ไฟไม่หมุนเลยนะก็มีเศษเนี่ยพวกเนี้ยพวกแปลนถ่านนะเต็มเลยนะ เนี่ยเห็นไหม เศษทั้งนั้นเลยครับเนี่ยดูเนี่ยเศษเหล็กเศษแปลงถ่านระยิบระยับเลย นะ โอเคตอนนี้พี่ฤทธิ์ประกอบเรียบร้อยแล้วนะ พี่ฤทธิ์ประกอบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองสตาร์ทดูเอาเลยพี่ เรียบร้อยเป็นไงอ่ะ ชัดขนาดนั้นติดแล้วเนี่ย ขออีกทีพี่ดับใหม่ ค่อนข้างชัวร์แล้วครับสตาร์ทได้เลยตอนนี้ นี่ติดแล้ว ก็เดี๋ยวเลยลองเหลือลองวิ่งไอ้เนี่ยโหมดเนี่ยลองวิ่งให้มันเป็นไฮบริดเหมือนเดิมอ่ะ เนี่ยให้ไอ้คำว่า ready มันขึ้นสีเขียวแล้วก็ให้มันตัดต่อไฮบริดปกติ ถ้าตัดต่อได้ปกติ ก็ส่งรถลูกค้าได้นะครับ เพราะว่าอาการมาก็คือไฟเฟืองโชว์ด้วยนะครับ แล้วก็ดับ แล้วรถดับไปเลยนะโหมด E โหมด S นะครับเดี๋ยวลองให้ทุกอย่างเลย คันนี้วิ่งไป140,000นะ ก็เดี๋ยว ต้องใช้คอม reset ตัวมอเตอร์สตาร์ทด้วยนะครับหลังจากการเปลี่ยนไฟใหม่ ต้อง reset ให้เป็นศูนย์นะครับ ไฮบริดก็จะยุ่งยากแบบนี้แหละครับ นี่ครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวผมไปลองวิ่งทั้งรอบว่าตัดต่อไฮบริดโอเคไหม นะครับ ก็ โอ้รื้อเยอะพอสมควรนะเปลี่ยนมอเตอร์สตาร์ทนะครับ ก็ของไม่แท้ก็แพงพอสมควรเหมือนกันตอนนี้เครื่องติดแล้วนะครับไม่น่าเป็นห่วงแล้ว นะ ตอนผมไปลองเนี่ยโอ้โหเกือบกลับมาไม่ได้โชคดีที่ผมลองในซอยครับ ไม่ได้ไปไกลนะครับ ก็ สุดท้ายก็เรียกรถสไลด์นั่นแหละครับมาเอา นะ ต้องให้รถสไลด์เขา ขนมาลงที่อู่เนี่ยแล้วก็มาแจ้งมอเตอร์สตาร์ทลูกค้า ผม อยากลองเองเลยครับ <laughs> ลูกค้าเขาบอกมันดับนั่นแหละ แต่ผมอยากเห็นอาการครับก็เลยเอาไปวิ่งดูก็เรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปลองวิ่งดูครับไป ผมวิ่งให้มันขึ้น ready สีเขียวก่อนนะครับ วิ่งให้ขึ้น ready สีเขียวก่อน ตอนนี้มันเป็นสีเหลืองอยู่ไฮบริดจะยังไม่ทำงานนะครับต้องวิ่งช้าสักพักหนึ่งนะครับ พอถ้ามันเป็นสีเขียวเมื่อไหร่นั่นคือไฮบริดพร้อมที่จะทำงานนะครับต้องวิ่งชาร์จตอนนี้ 33% นะครับยังไม่ได้พร้อม นะ เนี่ยถ้าวิ่งไปเรื่อยๆมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆครับเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ 35 แล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะ พอ ถึงระยะมันก็จะเขียวนะครับ เนี่ยครับตอนนี้ 38% นี่คือ เมื่อกี้เห็นเขียวขึ้นมาแวบหนึ่งนะครับ แบต 38% แล้วนะครับตอนนี้ดูสังเกตคำว่า ready นะ ready ตัวสีเหลืองๆนี่นะครับ เดี๋ยวมันจะเนี่ยขึ้นเขียวเราเห็นไหม ถ้าเขียวอย่างนี้เราไปจอดอ่ะมันจะต้องเป็นระบบไฮบริดให้นะครับ ถ้าเราไปจอดนะ มันจะต้องตัดเป็นไฮบริดให้นะครับ นี่ตอนนี้ ready ขึ้นสีเขียวแล้ว นะครับ เดี๋ยวครับรถเยอะครับเดี๋ยวผมขอไปที่โล่งๆสักหน่อยหนึ่งนะครับ เผื่อเกิดอะไรขึ้น <laughs> เผื่อดงเผื่อดับเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับตอนนี้เขียวแล้วเนี่ยเป็นไฮบริดแล้วครับตอนนี้ อันนี้คือรอบเครื่องไม่ขึ้นนะศูนย์เลยนะ เนี่ยตอนนี้เป็นสีเขียวไฮบริด นะครับ นี่คือรถวิ่งได้นะ อันนี้ตอนนี้ วิ่งไฮบริดอยู่นะครับ ก็คือยังไม่ดับนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องวิ่งให้มันหมดเหมือนเดิม นะครับแล้วมันจะต่อขึ้นเครื่องยนต์ให้ไหม นะครับ สมมติว่าเปอร์เซ็นต์แบตไฮบริดตรงเนี้ยเนี่ย37เนี่ย ถ้ามันหมดอ่ะเขาเนี่ยจะตัดเป็นเครื่องยนต์ให้เห็นปะ ready สีเหลืองนะครับเนี่ยเป็นเครื่องยนต์แล้วตอนนี้ ก็แสดงว่ายังไม่ดับนะครับก็ แสดงว่ามอเตอร์สตาร์ท1ตัวจบนะครับ ก็คือเนี่ยตัดต่อไฮบริดได้โอเคนะครับ ตอนนี้เป็นเครื่องยนต์แล้วนะครับนี่ คือตอนแรกอ่ะมันดับไปเลยนะครับ ก็คือเร่งเร่งเร่งไม่ไปเลยนะครับก็คือมันดับตอนที่ว่า ช่วงระยะแบตไฮบริดมันหมดต่ำกว่า30อ่ะ ก็คือมันเป็นไฮบริด จนแบตมันหมดแล้วมันไม่ต่อเป็นเครื่องยนต์ให้นะครับตอนที่แบตไฮบริดหมดนะครับก็คือซึ่งผิดปกตินะครับ อันนี้ก็ เปลี่ยนมอเตอร์สตาร์ทไป1ตัวก็เรียบร้อยนะครับตัดต่อให้แล้วนะครับตอนนี้ นะ เดี๋ยวลองอีกสักรอบนึงครับเพื่อความชัวร์นะครับ แต่น่าจะจบแล้วครับ พอตอนนั้นมันเป็นมันสตาร์ทไม่ได้เลยนะ มันดับตอนแรกอะ ที่ผมลองให้ดูนั่นแหละครับก็สุดท้ายต้องเรียกรถสไลด์มาแหละ <laughs> ดื้อไงเนี่ยตอนนี้เขียวแล้วนะ ready นะเดี๋ยวผมไปเข้าอู่ ไปลองในอู่จะได้เห็นชัดๆนะครับ ตอนนี้เขียวแล้ว 39% แล้วนะครับ 39% แล้วนะครับ 40 แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ อันนี้นี่ ปึ๊บ นี่ครับ เป็นไฮบริดแล้วนะศูนย์แล้ว นี่ปล่อยไหล นี่ขับได้ ตัดเป็นเครื่องยนต์ พอเร่งอ่ะมันจะกระดับเป็นเครื่องยนต์พอเรายกคันเร่งอ่ะมันจะเป็นไฮบริดนะครับ เดี๋ยวผมตัดให้ ฟึบ ตอนนี้เป็นไฮบริดนะ นี่เห็นไหม ready สีเขียว 40% เกียร์ 1 0ไฮบริดนะวิ่งอยู่นะเนี่ย นี่ครับ หรือถ้าแบตไม่หมดเราอยากจะให้มันเป็นไฮบริดเลยเราก็แตะคันเร่งนะครับมันก็จะขึ้นมานะครับตอนนี้วิ่งไฮบริดอยู่ เดี๋ยวแตะคันเร่งนะแตะคันเร่งไฮบริด นี่ติดชึ่งเลยเห็นไหม ติดเลยนะครับเนี่ยเครื่องยนต์มาแล้วรับเครื่องขึ้น ไม่ดับนะครับโอเคสรุปจบที่มอเตอร์สตาร์ทนะครับ พอเปลี่ยนเสร็จผมก็ reset เอาคอม reset ด้วยนะครับ reset ค่ามอเตอร์สตาร์ทด้วย อันนี้ก็เรียบร้อย นะครับส่งรถลูกค้าได้ นี่เร่งได้ โอเค เตรียมรถส่งลูกค้าครับสำหรับ W212 คันนี้ กับอาการวิ่งดับไฟรูปฟันเฟืองโชว์ นะครับแล้วก็สตาร์ทไม่ติดเลยนะ ครับผมก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ W212 นะครับ BlueTEC Hybrid คันนี้นะครับกับอาการวิ่งดับ นะครับไฟเฟืองโชว์นะครับ ก็คือจากการตรวจเช็คก็เป็นที่มอเตอร์สตาร์ทนะครับลูกค้าก็เลือกเป็นของใหม่แท้มานะครับตัวหนึ่งก็ 40,000 กว่าบาทเลยนะครับ ราคานะเบิกศูนย์มาประมาณ 40,000 กว่า ที่เรามีส่วนลดให้นะครับก็เหลืออยู่ประมาณ 30,000 ไม่ข้าม 40,000 นะครับ ก็ จบไปที่ 30,000 กว่าบาทนะครับ ก็ หลังจากเปลี่ยนก็ reset มอเตอร์สตาร์ทให้นะครับแล้วก็ไปลองวิ่งก็เปลี่ยนปกตินะครับเครื่องสตาร์ทติดนะครับตัดต่อไฮบริดได้ปกติ นะครับส่งรถลูกค้าได้นะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพจBunRaiYonของเราไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากความบรรลัยให้กลายเป็นความบรรเจิดให้นะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับที่ไว้วางใจให้เราดูแลรถให้ท่าน เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมช่างจาขอลาไปก่อน สวัสดีครับ